เป็นห่วงเอาพูดตรงๆไม่ได้เอาดีผมเป็นห่วงพี่อันนี้สาระผมเห็นพี่ที่แบบไอ้เหี้ยแบบ งอมอะ งอมอะ คบด้วยแบบ ใจแม่ง feel กันจริงๆอะรู้สึกถึงกันและกันจริงๆอะไม่งั้นผมไม่มาหรอก
ใช่ใช่ สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับทุกคนมีคนมาเซอร์ไพรส์ผมจากปาจีนครับก็คือน้องรักผมเองใครเคยดูนะครับสามหนุ่มมันลือโลกแตกแต่วันนี้ไม่ครบนะวันนี้แบบดีใจมากนะครับใครรู้บ้างว่าใครคอมเมนต์ก่อนนะแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์ไปเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคือใครมาครับทุกคน
เดี๋ยวน้อง
มาแล้วเอ้าว่าไงครับพี่ปาล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา ครับทุกคน
สวัสดีครับยินดียินดี
อะไรครับก็ตรงนี้เลยตรงนี้เลยน้อง
พี่เสือโอ้โคตรเชี่ย
จะบ้าหรือไงโอเคทุกคนก็นี่ครับผมเปิดคลิปแบบไว้ก่อน
ได้
สวัสดีครับอยู่กับน้องเสือครับแล้วก็อยู่กับ
ชื่อปาล์มครับ Nontawat ครับ
โดนเอ็นที
ครับผม
ก็เหมือนเดิมน้องมาเยี่ยมครับมาจากปาจีนมาเซอร์ไพรส์เลย
ปาจีนครับ ใช่
ไม่รู้เลยนะไม่รู้มาก่อน
รู้อย่าตอแหลอย่าตอแหลพี่ ผมคิดถึงพี่ไงก็เลยมาหา
จริงๆมาหาสาวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่โอเคมาเยี่ยมนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาหาพี่ ใช่
คืออันนี้พูดจริงๆเนาะ
อ่า
ปั๊มน่าจะเห็นแบบ story โพสอะไรเงี้ยเนาะแบบเครียดอะไรเงี้ยน้องก็เลยทักมาแล้วก็เดี๋ยวมาหาอะไรเงี้ยดีใจมากเพราะว่าไม่ได้เจอกันโคตรนานไม่ได้เจอแบบ
อืม ใช่ นานอ่ะเป็นปีอ่ะ
อุ้ย ที่นี่คือตั้งแต่
น่าจะ3 ปี
แรกๆเลยตั้งแต่แบบพวกผมกันแบบคนติดตามเป็นแสนนะ
เออ
แบบหลักแสนเนาะ
น่าจะ 3 ปีที่เนี่ยที่ไม่ได้เจอกันอ่ะ
ใช่ก็คือแบบคือ3 ปีไปแล้วบ้านยังเหมือนเดิม
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรพัฒนาเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนเลยแต่
เหมือนเดิมแค่แบบตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยเหมือนเดิมรองเท้าก็เหมือนเดิมพังหมด
เออ ไอ้สัตว์ คนประสบเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันครับ
วันนี้ก็จะไปเที่ยวกันแล้วก็บาอยู่กี่วัน
ใช่ กับพรุ่งนี้เพราะว่าต้องไปลุยงานต่อครับ
อายุไปไหน
ไอ้หยกไปอยู่นู่นพัทยา
พัทยานะครับไปอยู่ในบาร์เกย์อะไร ใช่
ตอนนี้เหลือแค่ไอ้หยก
โยกก็
แต่ว่าเดี๋ยวเราให้วันแบบเขาเรียกอะไรว่าวันมันว่างพอกันเนี่ยเราค่อยมาเจอกัน
ใช่ พี่ชวนแล้ว
ชวนแล้วไหม
บอกว่าไปบาจีนเดี๋ยวรอดูว่ามันจะตอบว่าไง
ไอ้เชี่ยตอแหลมันไม่มา ไอ้เชี่ยนี่เวอร์มันพูดไปเรื่อย
ใครที่ทันนะครับยุคแบบว่าที่เสือนั่งก็มีแบบแกงกินอะไรนอกเมื่อก่อน
โอ้3 ปีที่แล้วสนุก
ใช่กินพายปาล์มกินแต่ของอร่อยทุกอย่างตอนนั้นผมแบบสรรหา
เออ ไม่จริงอะไอ้เหี้ยคนไม่ชอบเลย แดกเหี้ยกระบองเพชร
กรอบนะ คือแบบสรรหาทุกอย่างเนาะมีแต่แบบโอ้
วันละเพชร ใช่แต่สนุก
ใช่มันแบบ
ตอนนั้นอะประมาณ3 ปีที่แล้วถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเอาถ้าพูดจริงๆอะเป็นแม่งเป็นช่วงขาขึ้น
ใช่
แม่งเป็นช่วงขาขึ้นแบบสัสๆเลยเว้ยอะไรที่แบบผมแม่งไม่เคยได้ไม่เคยแบบแม่งได้หมดเลยมันอยู่ในช่วงแบบกราฟแบบสูงสัสๆอะในช่วงนั้นอะ
แบบ แล้วคือทำคลิปนะคือพวกผมอ่ะ3 คนเนาะ
ใช่
ลงอะไรแม่งวิวเยอะหมด
ใช่แต่มันเออ
ลงอะไรกระช่างแบบคนดูแบบสนุกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็แบบดีใจตอนนั้นแล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยคือถ้าคลิปเนี้ย ขอไลค์เลยถ้าถึงจะไปเลยปาจีน
อ่า หนึ่งไลค์
ไม่กูไปเลยไปตอนนี้
<laughs> หนึ่งไลค์พอ
<laughs> เอาเป็นว่าไม่ขอเยอะแล้วกันเอาเป็นว่าคนที่แบบอยากให้พี่เสือเนี่ยนะครับเป็นแบบไปเป็นราชาการแกล้งอยู่ที่นู่นนะครับก็คนละ1ไลค์แล้วกันไม่ขอเยอะ 50,000ไลค์
ไอ้คอมเมนต์ด้วยบอกให้หยกอยากให้หยกมานะ
ถ้าอยากให้พี่หยกโซเยอร์มานะครับคอมเมนต์ลงมาเลย
มันเขาเรียกว่าอะไรวะถ้ามันมารวมกันอีก3 คนมันจะเป็นอีกเจนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมก็ช่วงนี้อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นเรื่องปกติไว้ที่แบบวันหนึ่งไอ้แค่มันต้องลงอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ปกติแบบมากๆเลยของการแบบทำอะไรวงการอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็ต้องแบบยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่าผมซีไหมอยากเอาจะพูดตรงๆผมไม่ได้ซีเรื่องชื่อเสียงเรื่องอะไรนะเว้ยจริงๆสุดท้ายแล้วเงินแม่ของจริงกว่า
อืม ใช่
จริงเอาจริงๆสุดท้ายเงินแม่งของจริงกว่าคือตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหแบบอยากกลับไปอยู่จุดนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกเฉยๆมากๆครับรู้สึกเฉยๆแบบแค่อยากต้องไปดูช่องผมอะคือผมอยากถ่ายอะไรผมก็ถ่ายไปผมใช่จริงผมไม่ได้ซีเรียสว่าแบบโอ้โหอยากให้วิวมันเท่านั้นเท่านี้แค่รู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันต้องมีคนอยากดูเราเว้ย
ไปเรื่อยอ่ะเอาจริงไปเรื่อย ใช่
จริงแสนคนมันต้องมี1,000 2,000 คนที่แบบอยากดูเราแบบจริงๆรอติดตามเราจริงๆอะ
เหมือนเลยเหมือนกูตอนนี้เลย
เออจริงผม
<laughs> 3 ล้านคนมันต้องมีคนดูไอ้เหี้ยมาเลยหลักพัน
เออ จริงผมไม่ได้ซีเรียสเลยอ่ะเฉยๆมากๆกับอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเลยนั่นแหละเพราะชีวิตมันอย่างเงี้ยแหละครับทุกคน
ถ้างั้นก็นั่นแหละครับทุกคนไม่ขอเยอะขอสัก500,000ไลค์ก็ได้
<laughs> ไม่เยี่ยไป
หยอกหยอก
มึงไม่ต้องไปมึงอยู่เนี่ยแหละ
เอาแค่500ไลค์อ่ะ
อ่า
500ไลค์ผมไปปาจีนเลย
ได้แต่จะไม่ถึงก็ไปอยู่ดีอ่ะ
พลังคนดูมันถึงอยู่แล้ว
ได้ดิ
500ไลค์เดี๋ยวผมไปเลยก็เดี๋ยวพี่ปาล์มกลับพรุ่งนี้นะครับพี่เสือก็จะไปงานที่ชัยภูมิก่อนงานบวช
ใช่คือที่ผมมาเพราะว่าแบบเป็นห่วงเอาพูดตรงๆไม่ได้เอาดีผมเป็นห่วงพี่อันนี้สาระสัสๆอันนี้คือที่บอกกับย่ากับอะไรที่มาคือจริงๆอ่ะผมก็มีงานทำทุกวันอยู่แล้วแหละแบบผมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมมาคือผมเป็นห่วงพี่เว้ยมานั่งคิดว่าแบบเมื่อ3
อืม
ปีที่แล้วไอ้ที่เราอยู่ด้วยกันแม่งสนุกสัสๆไม่มีความสุขสัสๆเราไม่ตอนไม่มีเราก็ไม่มีด้วยกันเว้ยเก็ตไหมตอนมีเราก็มีด้วยกันแต่พอวันหนึ่งที่แบบว่า
อืม เออ
ผมก็ไม่ได้แบบโอ้โหรวยขนาดนั้นผมก็แบบพออยู่ของผมได้อะแต่พอผมเห็นพี่ที่แบบไอ้เหี้ยแบบ
อืมอืม
งอมอะ งอมอะ ผมก็รู้สึกแบบผมอยากมาแบบช่วยแบบอะไรที่แม่งแบบผมมาอย่างน้อยแม่งช่วยได้ไม่มากก็น้อยอะ
เออ
มันก็ดีกว่าที่พี่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวไปบ้านผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงก็คือสัมผัสได้ตั้งแต่แรกนะคือรู้เลยว่าน้องเป็นห่วงนะดีใจมากที่น้องแบบทักมาอะไรเงี้ยเพราะ
อืม อืม แบบ ผมเข้าใจเว้ยผมเข้าใจแบบรู้สึกแบบไอ้เหี้ยตอนเอาถ้าพูดจริงๆอะ ตอนพี่มีอะ
อืม
แม่งก็มีเยอะสัสๆเพื่อนเยอะสัสๆเพื่อนเยอะแบบเยอะเหี้ยๆเลยเว้ยแบบผมไม่รู้ว่าแบบอันนี้ไม่ได้แบบว่าหรอกว่าเป็นแบบไหนอะใช่ไหมล่ะแต่พอไม่มีอะแม่งน้อยคนที่จะแบบพี่เป็นไงบ้างเฮ้ย
อืม เออ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยมันน้อยคนเว้ยมันน้อยคน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแบบนั่นแหละอย่างที่เคยบอกอะผมเวลาคบใครแม่งไม่ได้คบเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเหี้ยอะไรเว้ย
อืม
คบด้วยแบบ ใจแม่ง feel กันจริงๆอะรู้สึกถึงกันและกันจริงๆอะไม่งั้นผมไม่มาหรอก
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะเอาจะพูดเอาเขาพูดจริงๆอะถ้าผมแบบหวังผลประโยชน์อะ
เออ
ผมจะมาทำไมผมก็อยู่บ้านนะผมก็
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะผมจะมาทำไมนั่นแหละแต่ผมรู้สึกแบบผมอยากมาหาพี่อยากมาแบบ คุยกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกอะไรอย่างเงี้ยชิวๆ
ไม่แต่เมื่อก่อนอยู่กันสนุกเนาะไม่เก็บ
มา เมื่อก่อนสนุกเมื่อก่อนสนุก
ก็นั่นแหละทุกคนก็ตามที่ปาล์มบอกนะผมก็สัมผัสได้ว่าน้องเป็นห่วงอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะก็จะพยายามนะพยายามแล้วแบบไม่อยากใครเป็นห่วงแต่แบบเข้าใจคำว่าอยู่
อืม
feel อยู่คนเดียวป่ะนี่ถ้าเหมืองไม่มาคือคนเดียวเลยนะ
อืม get อืม
แบบอย่างงอมอ่ะแล้วแบบมันอึดอัดมันแบบ
ใช่
ไม่รู้จะพูดกับใครกูก็ระบายลงโซเชียลก็ช่างแม่งอะไรเงี้ย
ใช่ มันใช่ผมเคยเป็นเวลาแบบแม่งอึดอัดในใจแล้วแม่งพูดกับใครไม่ได้อะมันระบายกับใครไม่ได้แม่งแย่เว้ย
อ่ะเนี่ยคืออย่างนี้นะสมมุติว่าเราระบายลงโซเชียลใช่ไหมกับการที่เรานั่งพูดกับใครสักคนหรือทวงใครสักคนแบบต่อหน้าความรู้สึกมันต่างกัน
อ่า อืมอืม อืม
รู้สึกว่าเวลาเราเนี้ยเรารู้สึกเกรงใจเขาเป็นห่วงรู้แต่ว่าลงโซเชียลอ่ะผมเหมือนกับอีกโลกหนึ่งที่แบบว่าช่างแม่งกูลงไปแล้ว
อ่าเก็ต อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้รู้ว่าใครจะรู้หรือเปล่าจริงๆมันมีคนรู้แหละแต่แบบ
เออ
อย่างน้อยมันก็แบบเหมือนเราไม่กล้าพูดต่อหน้าอะไรบางทีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่
ก็ลงไปแบบเป็นเศร้าๆไม่ได้แบบตรงๆมากอะไรอย่างนี้แต่ว่า
นั่นแหละ เออเข้าใจแต่
น้องที่แบบรู้จักกันก็รู้เนาะ
แต่อยากบอกนะเว้ยแบบบางคนที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วแบบมีปัญหาอะไรอ่ะอยากแบบหาใครสักคนแล้วพูดกับเขาจริงๆอ่ะลองพูดว่าเป็นอะไรมึงไม่ต้องแบบนั่งกลัวหรือนั่งเขินนั่งอายเว้ยผมรู้สึกว่าแบบว่าบางเราเป็นแค่มนุษย์อ่ะเรามันไม่ได้ perfect หรอกเราไม่ได้สมบูรณ์แบบอ่ะมันก็มีเรื่องให้เครียดด้วยกันทั้งนั้นอ่ะจริงๆบางอย่างแบบในสิ่งที่เราเครียดอ่ะเรามองว่าไอ้เหี้ยมึงจะเครียดทำไมเรื่องแค่เนี้ยแต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาอ่ะ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเราแบบความเครียดเราแตกต่างกันเว้ยมีอะไรก็แบบพูดเลยเว้ยแบบไม่ต้องมานั่งเก็บแบบมีอะไรแบบบอกครอบครัวบอกคนข้างๆไม่ต้องรู้สึกว่าเขาจะเป็นห่วงหรือเปล่าเว้ยมันดีเว้ยที่แบบว่ามีคนเป็นห่วงอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าแม่งดี ดีมากๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนั่นแหละขอฟาดหน้าทีนึง
เออเออเออเล่นบ่อยๆอันนี้ชอบ
<laughs>
ก็เอาจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะคุยกับปาล์มแล้วว่าปาล์มมาอยู่วันหนึ่งแล้วก็ไปเลยไปบ้านปาล์มเลยทีเนี้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าJarnTeam
อ่า
เขาจะบวชก็เลยงานบวชงั้นก็ไปแล้วกันงานบุญเนาะก็ไปก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวไปงานบวชปุ๊บไม่ได้กลับมาแล้วบ้านตรงเนี้ยก็คือล็อกแล้วก็ไปเลยแล้วก็อยากยิงยาวไปปาจีนเลยนะครับก็เดี๋ยวมีคลิปสนุกให้ดูแน่นอน
อืม ใช่ อืม ได้ เดี๋ยวผมพาไปเนี่ยรีสอร์ทเพื่อนผมเนี่ย
ไม่ ได้เจอกันนานเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพาไป
ไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวกูจัดให้เลย
เออ ได้สนุกชัวร์
ก็ใครก็ยังไงก็รอดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอตัวพาปาล์มไปน้ำพุก่อนครับ
เออ ไอสัตว์
แล้วไปจริงเนี่ยผมไปอย่างเงี้ย
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาโหนี่
ครับ
หาที่นอนก่อนไม่รู้จะให้นอนตรงไหนน่าจะให้นอนแถวนี้แหละเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวมึงนอนเนี่ยนอนเลย นอนเลย
เฮ้ย
นอนนี่เลยนี่ตรงเนี้ย
ไม่ได้
ไม่แต่อันนี้ซักแล้วซักไว้รอเลยเอาเชื่อดมดูถูห้องถูหำทุกวันนะตอนแรก ไม่มีไม่มี
มี
ไม่มี ไม่มีอันนี้ซักแล้ว
ไหนให้ผมนอนไหนเนี่ยห้องไหนให้ผมนอนไหน
หอมหอมหอม นอนไหนก็ข้างในมันไม่มีแอร์
ตรงไหนมีแอร์
ตรงนี้กับในห้องคอม
นั่นนี่เหรอนั่นนี่
แบบนอนรวมใช่ไหม
นอนรวมเลย
เอาที่นอนใหญ่กับปู
เดี๋ยวผมขอนอนเนี่ยผมอยากให้เยี่ยได้ตกใส่หน้าผมอะ
ไหนอุ้ยอันนี้ซื้อมาแพงเป็นแสนนะไม่ตกหรอก
นอนตรงนี้นะนอนนี่ตัวซาลาเปาไป
<laughs> อ่ะถือก่อนเดี๋ยวมันจะเปื้อนฝุ่นเมื่อกี้โยนไปไม่มีหรอกฝุ่นอ่ะ
นี่
แล้วนอนอย่างนี้ได้ไหม
เออ
น่ะ
ได้ เนาะ
ตื่นมาพี่จะตกใจไหมเราผมนอนเรียงกันนะ
นั่งหลับอ่ะ
ไม่ตื่นมาไม่ตกใจหรอกไอคนนอนอ่ะน่าจะแบบเดินอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะปวดหลังไง
อุ้ยเยี่ยเมื่อยว่ะ อุ้ยวันนี้แบบเมื่อยสั่นเลยโอ้พากูไปไหนแล้วเนี่ยพี่
จริงๆบ้านก็รกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหาแม่บ้านมา
เป็นเรื่องแล้วคิดได้ป่ะ
ฮะ หาแม่บ้านไงหาหน่อยหาสาวหน่อย
ไม่เอาไม่มีผมไม่มีกัน
เอา
อย่าไปมีเลยเพศสัมพันธ์อะ
ตอนนั้นที่ปามานอนอยู่ในห้องนู้นเนาะ
ใช่เคยนอนทั้งสองห้องเนี้ย
ห้อง เดี๋ยวไปดูผมมีคนหลับละหนึ่งคน
พี่มันโบนะโบดังนั่นแหละเป็นโบใหญ่
เหนื่อยคนนี้เหนื่อย โอ้ ได้อยู่ไม่จริงบ้านก็ไม่รกหรอกผมก็ทำความสะอาดดีทุกคนไม่ค่อยได้รีวิวไงก็คืนนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวพวกเราก็นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ยแล้วก็นอนเนาะ
ว้าย ใช่พักผ่อนกันดีกว่า
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วก็อย่าลืมทุกคน500ไลค์นะถ้าไม่ถึงคือแบบมันจะพูดยังไงอ่ะ500ไลค์อ่ะคนติดตาม3 ล้าน500ไลค์อ่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวผม ตามไปปาจีนเลย
ใช่ไปพักผ่อน
เอาจริงนะ
ไปจริงเลยขอแค่500ไลค์ไปเลย
กัน
ได้
ถึงปุ๊บสตาร์ทรถออกไปเลย
โอเค
จะไป
เดี๋ยวจะนั่งดูเลย
ฮะ
เดี๋ยวนั่งดูไง
ก็อยาก
อ๋อ
เฮ้ย กลัวแต่เจ้าบ้านจะน่าจะโดนอ่ะ
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวผมพาเที่ยวเดี๋ยวไปถึงผมพาพี่แบบเที่ยวเล่นเลย
ได้
สนุกเพราะว่าผมอะแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาผมเบื่อผมก็จะมีที่ไปเพราะว่า
ก็หาที่ไว้ให้คนโสดจริงอ่ะพี่อ่ะ
มีหมดอะโสดซิงอะ มีหมดอะ
นี่ครับก็อยู่กันแบบหนุ่มๆครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็นั่นแหละขอ500มันคือมาทำคลิปมาขอไลค์500ไลค์แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยว
โอเคยังไงเจอกัน
เดี๋ยวผมพาพี่เสือไปเที่ยวเพราะว่าพี่เสือแบบเขาเรียกว่าอะไรแกงอมงอมผมรู้ว่าแกงอมเยอะเว้ย
เหงาเหงาเหงา
เดี๋ยวผม entertain พี่เองเดี๋ยวไปบ้านผมเดี๋ยวผมแบบเขาเรียกว่าอะไรดูแลพี่ take care พี่ทุกอย่างเดี๋ยวผมพาไป
ถ่ายมันถ่าย MV อ่ะ เอาพูดดิพูด
พี่ ไอตีให้ดีกว่า
ของขวัญ
อ่ะของขวัญอันนี้
<laughs> ไม่กลัวด้วย
มันรู้ก่อนแล้วไงโอ้โหดูดิถ้านอนสาวๆคนไหนก็หิวก็
เนี่ยอะไร
กระดกได้กระดก
ได้
มันแหละ ไว้เจอกันครับทุกคน
เจอกันทุกคนไปคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับจริงๆมันคือสไตล์ของผมตั้งแต่แรกแหละแบบเนี้ย
เรียนกันนะ
500ไลค์ขอให้เนี้ยนั่นทุกคนไปเจอกันที่ปาจีนครับ โอเคครับทุกคนเนี่ย3คนให้นอนอย่างเงี้ยนะครับคือเนี่ยหายได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้สามคน
ไม่เป็นไรนอน ผมนอนฮะยังจะออก
สามคนอันนี้กันหนึ่ง
สัตว์เอ้ยแม่งไอ้เหี้ย กูมาทำไมวะเนี่ย
ไม่แต่มีแอร์นะมีแอร์ไม่ร้อน
เฮ้ยนอนได้ โอเคแต่นอนได้นอนได้
ไม่ร้อนอันนี้นอนได้
นอนได้อันนี้สบายเลย
หยอกหยอกจริงๆก็อันนี้ที่นอนอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่าก็
ไม่เว้ยไอ้เหี้ยใครจะรู้เราอยู่บ้านคนเดียวแล้วจะมีคนมานอนใช่ไหมล่ะ
จริงๆหาแล้วแต่ว่ามันไม่มีไง
ไม่เป็นไรนอนได้ชิล
หมายถึงไม่มีตังค์ซื้อ
สบาย
<laughs> จริงๆเดี๋ยวมันมีที่นอนนี้ครับข้างในมันจะแผ่ได้ใหญ่แต่ว่า
เดี๋ยวปลุกไอ้เจมอีกทีให้มันนอนไปก่อน
ใช่เดี๋ยวรอน้องอาบน้ำให้เขาพักผ่อนก่อนนะครับขับรถมาไกล700กว่าโล
พูดไปเรื่อยอ่ะ
โอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรบอกแค่นั้นแหละดูท่าเดี๋ยวสาวดูท่าอ่อยแค่นั้นแหละ
เจอกัน
โอเค